เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ตาแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง พูดออก พี่น้องเห็นบ่ครับ ปลาดุกยักษ์ครับพี่น้องอุ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม กลับมาพอกับผมคือเก่าครับพี่น้องบรรจง Family ครับผม วิถีในภาคอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ ก็ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับพาพี่น้องมาใส่เบ็ด หมาย น้ำลวด มาหลายมื้อแล้วพี่น้องแต่ว่า น้ำมันลดลงหลายแล้วครับพี่น้องตะกี้น้ำนี่เต็มเลยครับตอนนี้น้ำแห้งแล้ว เห็นไหมครับ น้ำแห้งลงไปเบิดแล้วพี่น้อง อาจสิเหลือขังน้ำขังน้ำไหน้าเนี่ยอาจสิบ่หลายดอกพี่น้อง กะเดี๋ยวยางใส่ใส่เบิ่งไปนะครับสิใส่เอานี่แหละครับผม เม็ดหาสิบหลังครับบ่รู้ว่าสิใส่เบิดบ่บ่รู้ว่าสิมีน้ำบ่ ก็ได้ยินข่าวว่าเขามาใส่แล้วล่ะครับแต่ว่ามันบ่มีหม่องใส่มื้อนี้ ก็เลยสิลองเบิ่ง เอาใส่เดือนมาลองก่อนพี่น้อง ใส่ใส่เดือนก่อนครับพี่น้องใส่ใส่เดือนไว้แล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ผมสิไต่เขียดมานำทางพุ่นละ ไต่เขียดมาไว้เปลี่ยน ไว้รุ่นตอนเช้านะครับเนาะ แล้วก็ ใส่แล้วก็เฮาก็มาลุ้นกันตอนยามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิยามยามคืนแล้วก็ ยามเช้าคือเก่าพี่น้องสเต็ปคือเก่าเลยครับ โอเคครับผม เมื่อเช้านี้ก็ได้สองสามตัวเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องใส่พี่น้องเบิ่งล่ะ ครับว่ามันมาไหนพี่น้อง มันหลุดเบิดครับ ถ้ามื้อนี้อาจสิได้ยามอยู่พี่น้องว่ามื้อนี้เลิกตะเวนแน่จักหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้น กันตอนยามไปใส่แล้วก็ไปลุ้นกันตอนยามคือเก่าครับพี่น้อง โอเคครับผม ไม้นี่แหละครับไม้สวยๆนี่แหละครับเขากำลังใหญ่เลยนี่ น้ำก็สิเหลือบ่หลายดอกพี่น้องน้ำก็สิเหลือพอจัก จักครึ่งจักฝ่ามือหนึงนี่แหละพี่น้อง ครับบ่ต้องไปใส่ บ่ต้องไปใส่ตีดินนะพี่น้องใส่ผิวๆน้ำจักหน่อย น้ำมันหน่อยครับ ได้ไว้แค่นี้แหละพี่น้อง เอาใส่เดือนล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาก็เอาเขียนเปลี่ยนเดี๋ยวก็รอเบิ่งก่อนตอนยามว่ามันจะถึกปลาอย่างพี่น้อง มันปลาดุกไหลก็อาจจะเปลี่ยนเป็นบางหลังครับ ปลาดุกไหลก็อาจจะใส่ขี้กระเดียนไว้น้ำแน่ น้ำแบบนี้ก็ ปลาสิหลายอยู่พี่น้องได้ยินเสียงบ่อนดีอยู่ครับ ก็ใส่ไปลุ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่หลายปานใดก็นี่แหละพี่น้องพอดีเลยครับ แหวกจักหน่อยหนึ่ง บ่ไปแหวกปลาเขาเขาหลายครับออกจักหน่อยพอ ครับ อุ้ยปลาลูกคอกตัวนั้นพี่น้อง เป็นหมูเลยครับอืมปลาลูกคอก โอ้ยแดงจึงครึงอยู่พี่น้อง ใส่คือเก่าเหรอพี่น้องใส่ ประมาณนี้ครับ หน่อยมันลงหอดดินนะครับ แค่นี้แหละพี่น้อง โอเคครับผมใส่ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิบ่เห็นการไทยบ่เห็นการใส่ เดี๋ยวสิจมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่ให้เบิ่งอยู่พี่น้องจักหน่อยครับ นี่นะครับสิใส่ไปเอานี่แหละ ไหลไปแน่ ตรงไปแน่แล้วก็ไหลขางกันแท้ไปแน่ที่แหละครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ลุ้นกันตอนยามครับผม โอเคครับเดี๋ยวตอนใส่ไปแล้วยางครับมันสิถือบ่บุนี่คันถือเดี๋ยวก็สิถ่ายเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง โอเคครับ หลังแรกถือปลาอย่างน้อเนาะ ถือปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งครับ นี่ ตัวแรกครับพี่น้องปลาเข็ง โอ้ฟ้าเหลี่ยมแม่ๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งถ้าตอนถือก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะน่ะฟ้ามาเหลี่ยมแห้งครับพี่น้อง ฝนลิ้นๆฟ้าเหลี่ยมๆครับโอเคครับผม นี่ถืออีกแล้วพี่น้อง ปลาข้อน้อยครับ ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อยพี่น้อง โอ้ยน้อยโพด โอ้ยกินเลิกแต่ ว่าสิปล่อยมันแหมพี่น้องแต่มันกินเลิกโพด โพดยากครับพี่น้อง กินเลิกโพดครับโพดยากโพดไปก็ตาย โอเคครับพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเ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 อ้ย พี่น้องมาเบิ่งนี่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ตาแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง พูดออก พี่น้องเห็นบ่ครับ ปลาดุกยักษ์ครับพี่น้องอุ้ย มาถึงทั้งผีกันมาถึงทั้งผีแล้วปลาดุกใหญ่พี่น้อง เกิดฟังกันครับ โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับมึง พวกเราครับ กลับมาหุ่มอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฮาดถึงจะโดนหรอวะเนี่ยพี่น้อง ดีมันหลุดนะครับเนาะ สิตายแล้ววะเนี่ย พวกเราครับ กำเต็มมือเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ครับพี่น้อง แก้วพี่น้องพอตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ยบุ้งครับ นี่ลายอำไทยเลยพี่น้อง หางแดงแป๊ดเลยพี่น้อง แก้วครับพี่น้องแก้ว สุดยอดครับ ตาแดงครึ่งเลย ว้าว โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ เป็นไงครับอุ้ยสุดยอด โอเคครับพี่น้อง รอบมันขึ้นยามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง จัดบักดุกใหญ่มาตัวหนึ่งครับ อู้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องครับอู้ผมเห็นมันตกใจเลยครับ แดงจึงครึ่งในปากมันพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบกันเนาะ นี่อีหลีพี่น้อง พูดครับ พูดพี่น้อง พูดเงาข้าแขนหมดนะพี่น้อง อุ้ยพูดครับ เต็มมือเนี่ยเลยพูดนะ ปากแดงใจไวเลยพี่น้อง ปลาดุกรัสเซียเด้ครับนี่ บักใหญ่เลย โอเคครับผมฟ้ากระเหลี่ยมฟ้ากระห้องพี่น้อง เดี๋ยวมือสองมาพอกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวพี่น้อง สุดยอดครับผม พอกันมือสองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนตอนเช้าๆอีกรอบหนึ่งครับผม ไปไปรุ่นเบ็ดน้ำกันเลยครับผมตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ อากาศกำลังดีครับพี่น้องกำลังตะเวนกำลังขึ้นครับคุณ ฟ้ากำลังขึ้น ประมาณหาตีหากว่าเกือบหกโมงครับ กำลังยามเบ็ดดีๆครับผมไปไปรุ่นน้ำกันเลยครับผม เมื่อคืนนี้ก็จัดปลาดุกยักษ์มาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง แล้วรุ่นเบิ่งย้ำเสาว่าจะถึกบ่พี่น้อง แน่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  หลังแรกเป็นตึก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  ปลาเข็งเนาะนี่ ดินที่คอยสิกติปลาเข็งแล้วอึ๊บ นั่น ตึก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  ปลาเข็งนี่หลีครับพี่น้องนั่นเห็นบ่ อึ๊บ โอ้ปลาเข็งหน่อย ปลาหมอปลาหมอพี่น้อง อึ๊บ กินลึกบ่เนี่ย ลึกตัวด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อากาศกำลังดีๆครับพี่น้อง กำลังแจ้งเลย มันนี่เอาถือปลาเข็งตัวนี้ ตัวที่สองพี่น้อง ปลาเข็งอีกละ ไม่คือหมันตัวปลาเข็งแต่มันนี่น้ำเศร้า โอ้ยปิ้งแต่เสียบเนาะพี่น้องเนาะอ้วนๆดีปลาเข็ง เก็บก่อนพี่น้อง ไม่ใหญ่หรอกครับเพราะปิ้งเสียบๆนี่แหละ ปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะคือแซ่บเนาะ ไปไปกันต่อครับพี่น้อง อันนี้ถือปลาข้อน้อย ตายแล้วล่ะพี่น้อง ตัวน้อยตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่ครับ กินไปได้จังไดบุ นิดหลาย แม่ม โอ้ยบุ้งเบ็ดลังนี่ครับพี่น้อง อู้เบ็ดมึงครับ พี่น้องมึงเบ็ดครับ จม เลย นี่ยังบ่ล่ะ โอ้หลุดแล้วพี่น้อง บ่ถือดอกครับ โอ้หลุดละ กอเขามันหนาโพด นี่หมองของหลาย โอ้ยเสียดายแต่ จะมีหยังถือบ่พี่น้องยามเช้าจะไปเข่งสองตัว โอ้ย บ่ถือครับพี่น้อง นี่จะห้อยหลุดห้อยใหญ่เฮียแล้วก็หลุดครับ ก็หลุด ได้ใส่เหี้ยเขียดไว้สองหลังหนึ่งพี่น้องขึ้น บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ย เงียบแท้น้อ ทั้งพุ่นจะเป็นเอ่อให้ แถวทั้งพุ่นจะเป็นน้ำเลิกๆดอกพี่น้อง ที่ถือปลาดุกยักษ์เมื่อคืนนี่ มันจะถือให้เฮาบ่ยามเช้า น้ำเลิกๆห่วย คือ โค้งมาจังซี่เนาะ โอ้ยหลุดต่อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งปลาเบิ่งเบิ่งคันเบ็ดครับ โอ้ย ดิ้นจนหลุดเด้ จะได้แต่ จะหลุดจะหลุดแต่น้อยเนาะ มีอะไรไหมเนี่ย มันก็หลุดอีกละ ไม่กินอยู่ดิครับ ไม่มันดึงอยู่ โอเคครับผมพี่น้องยามเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้บ่หมานเลยครับน้ำเสา ถึงสักปลาเข็งหน่อยสองตัวกับปลาขน้อยพะนะพี่น้อง บ่หมานบ่หมานพี่น้อง เดี๋ยวปลาดุกใหญ่เมื่อคืนตัวเดียว แล้วเลยพี่น้องยามเสาบ่กินเลยครับ อืมน้าเพิ่นพี่น้อง บักพริกบักพายต้นกล้วยต้น ผักพายโอ้เต็มเลยพี่น้อง กล้วยมีแต่มีเขี้ยใหญ่ๆเลยครับ อุดมสมบูรณ์พี่น้องน้ำก็เต็มคลองอยู่ครับ น้ำคลองเต็มอยู่พี่น้อง กล้วยเพิ่นเขี้ยใหญ่ๆครับ หมกหุ่งพี่น้อง ว่าจะเอาไปตำอยู่เนี่ย เอาจากสองหน่วยก็น่า ฮอนแลนด์ตัวไหนพี่น้อง ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เอาไปจากสองหน่วยครับ เอาไป ตำสมกินยี่หมองเห็นงานพี่น้อง บักพริกก็มีเด้ครับตะเบา <laughs> โอเคครับผม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ อาจสิบ่หมานปานใดเนาะครับเนาะคลิปนี้ เบ็ดกระตังหกสิบหลังเลยพี่น้อง มันบ่กินให้ ถึกปลาดุกใหญ่ตัวเดียวแหละครับเมื่อคืนนี่ ปลาคอน้อยปลาตัวงามๆกับว่าถึกถึกแต่ปลาเข็งครับ ปลาหน่อยปลาคอน้อยก็น้อยโพดครับต้นนี้กล้วย ก็ฝากไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรจงแฟมิลี่ครับผมมักกะไล่ ถึกใจกะแช่เนาะพี่น้องเนาะ กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ให้น้ำผมน้ำเนื้อนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บรรจงแฟมิลี่น้ำเนี่ยครับผม ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ คลิปนี้บ่หมานกะ ไปลุ้นกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับว่าสิหมานบ่ โอเคครับผม ได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องอาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อนะครับเนาะ ของงานเจ็ดโมงครึ่งครับพี่น้องเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนี่ นี่แม่บอกพุ่งมาพร้อม เอาไปตำสมพี่น้อง น้ำเศร้ากับบ่หมานดอกพี่น้อง เบิ่ง เอาไปเก่งสองตัวกับพอหน่อยเอาตัวหนึ่งพอนะ โอ้ยตัวหน่อยโคตรนะพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับหวังว่าที่ได้ติดตามรับชมกันอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม